มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกา บทที่เก้าข้อที่หนึ่งถึงข้อที่หก ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงเรียกอัครสาวกสิบสองคนเข้ามาพร้อมกัน ประทานอำนาจเหนือปีศาจ และพลังรักษาโรค ทรงส่งเขาไปประกาศพระอาณาจักรพระเจ้าและรักษาโรค พระองค์ตรัสกับเขาว่า เมื่อท่านเดินทางอย่านำสิ่งใดไปด้วย อย่านำไม้เท้าย่ามอาหารเงิน หรือแม้แต่เสื้อสำรองไปด้วย เมื่อท่านเข้าไปในบ้านใด จงพักอยู่ที่นั่น จนกว่าจะเดินทางต่อไป ถ้าเขาไม่ต้อนรับท่าน จงออกจากเมืองนั้น และสลัดฝุ่นจากเท้าไว้เป็นพยานปลักปลำเขา บรรดาอัครสาวกจึงออกไปตามหมู่บ้าน ประกาศข่าวดีและรักษาโรคไปทั่วทุกแห่ง บทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญลูกาวันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ประกาศอาณาจักรของพระองค์ทั้งโดยคำเทศสอนและการรักษาโรค ถ้าหากพระองค์จำกัดพระองค์ไว้เพียงแต่การเทศสอน ผู้คนก็อาจจะมองว่าอาณาจักรของพระองค์เป็นเรื่องจิตวิญญาณเป็นเรื่องฝ่ายจิตเท่านั้น แต่ในอีกแง่หนึ่ง หากพระองค์ทรงรักษาโรคโดยไม่มีการเทศสอน ผู้คนอาจจะไม่ตระหนักถึงความสำคัญชีวิตฝ่ายจิตชีวิตฝ่ายวิญญาณ ซึ่งเป็นกิจการของพระองค์ ผู้ฟังพระองค์วันนี้ส่วนใหญ่ก็คาดหวังว่า จะมีพระผู้ไถ่มาช่วยชนชาติของเขามาช่วยชาติของเขาให้มั่งคั่งและมีอำนาจยิ่ง วันนี้เขาเหล่านี้สนใจพระพรฝ่ายวัตถุมากกว่าพระพรชีวิตฝ่ายจิตหรือฝ่ายวิญญาณ ความจริงเกี่ยวกับพระเยซูเจ้าวันนี้ก็คือพระองค์ทรงเป็นทั้งพระเจ้าและมนุษย์ ทั้งจิตวิญญาณและร่างกาย ความรอดที่พระองค์นำมาให้นั้นเป็นความรอดทั้งฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายร่างกาย เพราะฉะนั้นคำสอนไม่ว่าจะเป็นประกาศกหรือกลุ่มใดๆที่เน้นด้านใดด้านเดียว เป็นการบิดเบือนข่าวดีของพระเยซูเจ้า จากบทพระวรสารวันนี้ มีข้อคำถามว่า เหตุใดพระเยซูเจ้าพระองค์จึงสอนบรรดาศิษย์ให้พึ่งพาคนอื่นในขณะที่ออกไปประกาศข่าวดีในเมืองต่างๆ จุดประสงค์ของพวกเขาก็คือการประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้าให้ทั่วยูเดียในครั้งนั้น และโดยการเดินทางตัวเปล่า ไม่ขนสัมภาระมากมายเพื่อให้เขาเดินทางได้เร็วขึ้น การพึ่งพาคนอื่นมีผลดีอื่นๆด้วย มีผลดีอื่นๆด้วยเช่นกัน นั่นก็คือประการแรก แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่า พระผู้ไถ่มิได้นำความมั่งคั่งแก่ผู้ติดตาม ประการต่อมาบังคับให้บรรดาศิษย์พึ่งอำนาจพระเจ้ามิใช่การตระเตรียมของตัวเอง อีกประการก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนให้ชาวบ้าน มีส่วนร่วมทำให้เขากระตือรือร้นในการรับฟังข่าวดี นี่เองจึงเป็นแนวทางที่ดี ในการทำภารกิจช่วงสั้นๆของบรรดาอัครสาวก แต่ไม่ได้มุ่งหมายให้เขาทั้งหลายดำเนินชีวิตแบบนี้เป็นการถาวร วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ตรัสสั่งให้บรรดาศิษย์อยู่แต่ในบ้านเดียวในหมู่บ้านหนึ่ง เพราะเขาจะต้องไม่ทำให้เจ้าบ้านเสียใจ โดยการย้ายไปอยู่บ้านที่สบายกว่ามีหน้ามีตากว่า เขาอยู่เพียงสั้นๆ เขาอยู่เพียงช่วงระยะเวลาสั้นๆเพราะฉะนั้นจึงไม่เป็นภาระกับเจ้าของบ้านแต่อย่างไร ในตอนช่วงท้ายของบทพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าตรัสสอนบรรดาอัครสาวกว่า เมื่อท่านเข้าไปในบ้านใดจงพักอยู่ที่นั่นจนกว่าจะเดินทางต่อไป ถ้าเขาไม่ต้อนรับท่าน จงออกจากเมืองนั้นและสลัดฝุ่นจากเท้าไว้เป็นพยานปรักปรำเขา คุณผู้ฟังครับการสะบัดฝุ่นหรือการสลัดฝุ่นจากเท้าในสมัยก่อน การสะบัดฝุ่นของเมืองที่ไม่ต้อนรับบรรดาศิษย์ออก มีความหมายในทางวัฒนธรรมแฝงอยู่มาก ชาวยิวที่เคร่ง เมื่อเดินผ่านบ้านเมืองของชาวต่างชาติก็จะสลัดฝุ่นผงที่ติดเท้าออกแสดงว่า เขาไม่มีส่วนในการดำเนินชีวิตแบบชาวต่างชาติ ถ้าบรรดาศิษย์สลัดฝุ่นผงจากเท้าที่ติดมาจากบ้านเมืองชาวยิว นั่นก็แสดงว่า เขาแยกตัวออกจากชาวยิวที่ปฏิเสธพระผู้ไถ่ของตน นอกจากนี้ก็ยังแสดงให้เห็นว่าบรรดาศิษย์ไม่ต้องรับผิดชอบว่าผู้ฟังจะตอบสนองอย่างไร คุณผู้ฟังครับเราเองก็ไม่ต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกันถ้าเราได้บอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์เจ้าอย่างระมัดระวังตามความเป็นจริงแล้วแต่ผู้ฟัง ปฏิเสธเรา เราก็ทำแบบเดียวกันกับอัครสาวก คือไปบอกข่าวแก่คนอื่นที่พระเจ้าประสงค์จะติดต่อกับเขา ต่อไป ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่าน ทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ